สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับ คลิปนี้จะเป็นการทำนายประจำเดือนมีนาสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมังกรนะครับ ผู้ที่เกิดในราศีมังกร นะครับ เดือนมีนาคมวันที่1ถึง15 เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน ไพ่ที่ใช้จะเป็นไพ่พรหมญาณนะครับ ขออนุญาตเลือกไพ่สักครู่นะครับ โอเค 12 ใบครบแล้วสำหรับคนที่เกิดในราศีมังกร เดือนนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ดีตรงที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะเอ็นดู รักใคร่ นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะเอ็นดูอุปการะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเขาด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้แนะนำว่าถ้าเกิดจะทำอะไรให้เข้าทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ นะเข้าทางผู้หลักผู้ใหญ่ เข้าไปให้ถูกทางเหมือนเอาอกเอาใจอ่ะจะว่าประจบก็ได้นะครับมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องนะครับ มาเริ่มเรื่องแรกก่อนในเรื่องของการเงิน การเงินได้เป็นใบนี้ นะครับ การเงินได้เป็นใบนี้ พระพาย พระพายของเราการเงินค่อนข้างที่จะสวิงฮะเข้าเข้าออกอย่างรวดเร็วเข้ามือซ้ายออกมือขวาไปเลย เพราะฉะนั้นมันจะเหมือนกับว่าเราเป็นตัวกลางในการไหลผ่านนะครับ ไหลผ่านในเรื่องของการเงิน อาจจะมีปัญหาแล้ว เข้าไปติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่อย่างที่บอกในตอนแรก นะครับ เข้าไปหยิบยืมเขาก็จะมีการให้โอกาสสำหรับคุณนะ มีการให้โอกาส เพราะฉะนั้นสำหรับเดือนนี้ใครที่ประสบปัญหาผู้หลักผู้ใหญ่สามารถช่วยเหลือเราได้ นะครับ คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในเรื่องของการเงิน แต่การเงินใบนี้มันเป็นเงินที่ เข้าแล้วออกอะไหลออกอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นคุณจะมีรายจ่ายเยอะ รายได้เยอะก็จะมีรายจ่ายเยอะนะครับ เหมือนกับว่ามีรายจ่ายมารออยู่แล้วมากกว่า นะ ในเรื่องของการเงิน อาจจะหมดไปกับลูก หมดไปกับทางครอบครัว ถ้าคนไหนที่ มีโครงการที่จะซื้อบ้านอย่างนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันซื้อบ้านซื้อที่ดินก็มีความเป็นไปได้นะครับวางแผนในอนาคตให้ลูกก็มีความเป็นไปได้นะครับในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะผันผวนพอสมควรสำหรับเดือนนี้นะครับถ้าเกิดจะลงทุนให้ลงทุนในระยะสั้นๆอย่าลงทุนในระยะยาวนะครับสำหรับใบนี้ นะส่วนในเรื่องของการงานได้เป็นใบนี้ พระแม่คงคา พระแม่คงคาเนี่ยเป็นไพ่ที่ ไหลเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นงานที่ทำอยู่ จะไปได้เรื่อยๆไม่หวือหวามากนักไม่ขึ้นสุด ไม่ลงสุดจะอยู่ balance แบบกลางๆไปได้แบบพอเอาตัวรอดนะครับในเรื่องของการงานขึ้นอยู่กับว่าคุณทำงานอะไรนะครับงานอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของการช่วยเหลือ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ บริวารยังค่อนข้างที่จะดีสำหรับเดือนนี้อาจจะมีดื้อบ้างอาจจะมี ข้ามหน้าข้ามตาพูดจาไม่ถูกใจเราบ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าให้คุณไปถือสาเขานะครับอย่าไปถือสาเขาคิดซะว่า เขามีวุฒิภาวะน้อยกว่าเราหรือว่ามีความคิดที่ เขาเรียกว่าไงคิดที่ถูกต้องอะน้อยกว่าเรานะครับตรงนี้คุณว่าถ้าเกิดมีปัญหาในเรื่องของการงานให้ปล่อยผ่านมันไปนะครับงานคุณจะได้ไหลลื่นไปได้อย่างสบายๆนะส่วน คู่ครองได้เป็นไพ่ขงเบ้ง นี่นะ ขงเบ้งใบนี้ในเรื่องของคู่ครองเนี่ย ถ้าถามผมมองว่าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วใบนี้ก็ถือว่าดีเป็นที่ปรึกษาให้กับเราได้เราไปปรึกษาอะไรเขาก็จะสามารถให้คำตอบกับเราได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่คุณจะเชื่อเขาคุณอาจจะต้อง รู้หรือว่าเห็นด้วยตัวของตัวคุณเองมันถึงจะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักคู่ครองก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับอยู่บ้านเดียวกันค่อนข้างที่จะดีแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชายเนี่ย อารมณ์อาจจะสวิงไปบ้าง นะครับอาจจะสวิงหมายถึงว่าผันผวนตามอารมณ์ณเดือนนั้นๆอันนี้เป็นการทำนายวันที่ 1-15 เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีความสวิงอยู่บ้างแต่ก็ยังเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้นะครับในเรื่องของคู่ครองผมว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับยังรักกันดีสิ่งที่จะต้องพึงระวังให้ระมัดระวังการที่ เข้าไปยุ่งหรือพัวพัน กับคนที่ไม่ใช่คนภายในครอบครัวหมายความว่า มีปัญหาเรื่องชู้สาวอันนี้ยังต้องระมัดระวังไว้แต่ถ้าเกิดท่านใดไม่มีอันนี้จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการแบกรับภาระด้วยตัวของคุณเองเพียงคนเดียวอย่าพยายามแบกรับภาระด้วยตัวของคุณเองเพียงคนเดียวให้คุณบอกกล่าวกับคนภายในครอบครัวนะครับเขาจะสามารถช่วยเหลือกับคุณได้ นะจากตรงนี้สุขภาพเป็นขันธกุมารใบนี้นะ คันธกุมารใบนี้ผมมองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆแค่นั้นโดยรวมแล้วสุขภาพผมว่าก็ยังดีอยู่สำหรับเดือนนี้ถ้าเกิดท่านใดที่ป่วย ใบนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการดื้อต้องเชื่อฟังหมอนะครับทำตามที่หมอแนะนำคุณจะประสบความสำเร็จหรือว่าเขาเรียกว่าไงหายต่อโรคที่คุณเป็นอยู่ได้นะครับให้ปฏิบัติตามคำที่หมอแนะนำนะจะประสบ เขาเรียกว่าไงจะสามารถที่จะหายจากโรคที่เป็นอยู่ได้อย่างง่ายดายนะครับ โอเคนั้นเดี๋ยวเรามาเสริมเติมกันนิดนึงว่า ในเรื่องของการเงินเนี่ยมีอะไรที่จะต้องระมัดระวังบ้างสำหรับเดือนนี้นะ คน ราศี อะไรล่ะ สำหรับคนราศีมังกรนะ ผมพูดเองก็ลืมแล้วราศีมังกรนะครับในเรื่องของการเงินมีอะไรที่ต้องระมัดระวังบ้าง อันนี้เราจะไม่สับไพ่นะ ใช้แอปพลิเคชันก็จะเร็วกว่า ในเรื่องของการเงิน การใช้จ่ายนะครับใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยมีเป้าหมายเกินตัวไปบ้างนะครับเพราะฉะนั้นให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายการช่วยเหลือโดยที่คุณไม่ได้เต็มใจ มากนักเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือของคุณเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะใจดีนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดช่วยเหลือใครคุณจะต้องเต็มใจช่วยด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่เต็มใจช่วยให้ระมัดระวังไว้นะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะการใช้จ่ายจนเกินตัวฟุ้งเฟ้อซื้อของสวยๆงามๆมากจนเกินไปนะครับตรงนี้แล้วสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในเรื่องของการเงินล่ะ การเงินในสิ่งที่ดีๆก็ จะมีคนคอยอุปถัมภ์นะครับมีคนคอยอุปถัมภ์เป็นไปตามแผนที่คุณตั้งไว้อยากให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาหลายๆทางอาจจะมีอินคัมเข้ามามากกว่า1ทาง2ทางก็เป็นไปได้ นะครับในเรื่องของการเงินนะ มีโชคลาภไหมสำหรับเดือนนี้ โชคลาภยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ฮะแต่ก็มีการกินอยู่แบบอุดมสมบูรณ์นะครับถ้าจะมีโชคลาภอาจจะมีโชคลาภจากการไป งานเขาเรียกว่าไงอ่ะ งานไพ่พระเพลิงขึ้นมาผมอาจจะคิดว่าเป็นได้โชคลาภจากงานศพงานเผาศพอย่างนี้ก็ได้นะครับการไปทำบุญเวียนเทียนอย่างนี้ก็ได้มันจะมีเวียนเทียนไหมผมไม่แน่ใจแต่ว่าเทวฤาษีเนี่ยเป็นงานบุญงานเข้าพิธีอย่างนี้ก็ได้ นะครับนะถ้าจะมีโชคลาภจะมีมาจากทางนั้นแต่การกินอยู่ของคุณก็ยังอุดมสมบูรณ์จะบอกว่าโชคลาภมีไหมผมก็ยังทายว่าไม่มีแต่เงินก็จะได้เข้ามาอย่างง่ายดายอยู่เรื่อยๆนะครับแต่จากพื้นดวงของเราที่เป็นพระพายอ่ะไพ่พระพายมันเป็นไพ่การเงินที่ ที่ไหลออกอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นคุณมีเข้ามาคุณอาจจะต้องใช้ระมัดระวังหน่อย นะครับอย่าใช้ตามอำเภอใจมากจนเกินไป นะส่วนในเรื่องของการงานสิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการงานนะครับ การงานท้าวเวสสุวรรณพระรามกับนางสีดาชัดไหม ปรับภาพให้ชัดขึ้น ท้าวเวสสุวรรณพระรามนางสีดาเทพพระศุกร์ สามใบนี้เนี่ยสิ่งที่จะต้องระมัดระวังเทพพระศุกร์ก็ติดในเรื่องของความสุขสบายฮะ ติดความสบายติดความลุ่มหลงพูดจาเพ้อเจ้อนะครับพูดไปเรื่อยนะครับเพราะฉะนั้นคุณพูดอะไรในเรื่องของการทำงานคุณต้องทำได้ตามที่คุณพูดนะครับ ถ้าคุณทำได้แล้วมันจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานค่อนข้างที่จะดีอย่าติดในเรื่องของความสะดวกสบายนักให้ลุยๆหน่อย นะครับ ส่วน สิ่งดีๆที่จะเข้ามาในเรื่องของการทำงานนะ พญาราชสีห์พระเกศมงคลเทพธิดาแมงป่อง สิ่งที่จะต้องระมัดระวังมันอาจจะคลายมากขึ้น นะครับสิ่งที่คุณระแวดระวังสิ่งที่คุณกังวลใจมันเหมือนกับว่าเหมือนถึงจุดที่คุณจะต้องตัดสินใจอ่ะคุณจะสามารถผ่อนคลายได้หลังจากเหตุการณ์พวกนี้ผ่านไปแล้ว มันทำให้คุณคลายมือลงไม่ต้องมาระแวดระวังกันกับทุกๆเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นงานที่ทำถ้าทำดีอยู่แล้วคุณทำไปได้เลยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะแต่ถ้าเกิดคุณทำงาน โดยที่คุณทำไม่ดีพระเกศมงคลใบนี้ยังต้องระมัดระวังเพราะ พระเกศมงคลเป็นประเภทที่ว่าถ้าเกิดคุณทำผิดพลาดหรือว่า ทำไม่ถูกต้อง ผิดถูกแบบ ผิดจากที่มันควรที่จะเป็นนะ แบบคุณไปโกงเขาหรืออะไรพวกนี้โทษมันจะมาแบบรุนแรงพอสมควรนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้ในเรื่องของการทำงานนะถ้าเกิดใครจะมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายอยากจะถ้าเกิดคนตกงานอยู่ มีโอกาสที่จะได้งานใหม่บ้างไหมในเดือนนี้ มีโอกาสได้งานใหม่นะครับมาแบบรวดเร็วนะมาแบบกระทันหันคุณอาจจะไม่ได้คาดฝันว่าคุณจะได้งานนี้คุณก็จะได้งานมาแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับยินดีด้วยกับคนที่ยังว่างงานอยู่มีโอกาสที่จะได้งานเข้ามาทำ นะครับค่อนข้างที่จะ มาแบบกระทันหันนะครับในเรื่องของความรักละกันความรักสิ่งที่จะต้องระมัดระวังสำหรับพวกคุณ ใน15วันนี้ พระกฤษณะพระยาสุครีพพระรัศมีพระยาสุครีพเนี่ยค่อนข้างที่จะเจ้าชู้นะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือปัญหาในเรื่องของความเจ้าชู้นะครับความเจ้าชู้ความจู้จี้จุกจิกนะครับพระยาสุครีพจะเป็นประมาณนั้นนะครับพระรัศมีหรือว่าการในเรื่องของการบริหารเสน่ห์มากจนเกินไปอันนี้ต้องระมัดระวังส่วนใครที่ไม่มีคู่พระกฤษณะเนี่ยอาจจะเหมือนพลาดโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นคุณถ้าเกิดคุณชอบใคร แนะนำให้แสดงออกฮะเพราะพระกฤษณะไม่ค่อยจะแสดงออกในเรื่องราวของความรักเท่าที่ควรเท่าไหร่ นะครับในเรื่องของความรักสิ่งที่ ดีในเรื่องของความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง 1 คือเทพพุทธ 2 ไกรทองปราบชลวัน 3 พระนางสุพรรณมัจฉาในเรื่องของความรัก สิ่งที่จะดีๆเข้ามาก็เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณทะเลาะเบาะแว้งกันก็จะมีการพูดคุยกันมีการเคลียร์กันนะครับทำให้หันมาปรองดองสมัครสมานสามัคคีกันมากขึ้นมีการเอาอกเอาใจพูดคุยพาไปเที่ยวนะครับพยายามงอนง้อทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ได้มาเพราะฉะนั้นใครที่ทะเลาะกันอยู่มีเกณฑ์ที่ว่าจะดีคืนดีกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมีเกณฑ์ที่ว่าได้กลับมาพูดคุยกันได้กลับมาสนทนากันเคลียร์ปัญหาใจกัน ความคิดก็จะหันมาตรงกันมากขึ้นมีการดูแลที่ดีมากขึ้น นะครับสำหรับสิ่งที่ดีๆที่ตามเข้ามาส่วนคนที่ยังโสดอยู่มีโอกาสที่จะเจอเนื้อคู่หรือว่าคนที่เราต้องการไหม มีโอกาสที่จะเจอเนื้อคู่หรือคนที่เราต้องการนะครับแต่การเจอกันเนี่ยมันอาจจะต้องมีการสานสัมพันธ์กันต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูเป็น long term เป็นระยะยาวหรือว่าคุณมีการสานสัมพันธ์กันมาอยู่แล้วแล้วมาเริ่มดีขึ้นภายในเดือนคือครึ่งเดือนนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับจากพระพิรุณในใบกลาง พระรามนางสีดาก็อาจจะมีการพูดคุยกันเพราะฉะนั้นผมมองว่าคนที่ไม่มีคู่คุณก็อาจจะมีคนที่เข้ามาพูดคุยเข้ามา เขาเรียกว่าเข้ามาเตาะอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่พระทักษะเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดที่ตรงไปตรงมาจนเกินไปนะครับคำพูดคุณก็อาจจะต้อง คุยแต่พอดีอย่าพูดตรงจนเกินไปอันนี้ก็จะทำให้มีปัญหากันได้นะครับ โอเคนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะจาก เดือนนี้สำหรับเดือนนี้ผมว่าก็ยังเป็นเดือนที่ดี ครึ่งเดือนไม่ใช่เดือนนี้สิครึ่งเดือนนี้ก็ยังเป็นครึ่งเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีมังกรนะครับยังเป็นครึ่งเดือนที่ดีแต่ว่าการเงินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพระพายมันเหมือน ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะแต่ก็มันผมว่าก็ยังมีคุณก็ยังมีคนคอย support คอยช่วยเหลืออยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องกังวลอะไรแต่เงินใบนี้มันเป็นเงินที่ ไหลเข้ามาแล้วก็ออกไปเลย นะครับก็ยังต้องระมัดระวังไว้อยู่ในเรื่องของการเงินการงานยังไปได้เรื่อยๆฮะ สุขภาพ ก็อย่าพยายามโหมงานหนักมากจนเกินไปนอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ต้องกังวลเท่าไหร่นะครับโอเคนั้นก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับชาวราศีมังกรถ้าเกิดท่านใดชอบอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะกดเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดท่านใดมีปัญหา ที่จะสอบถามหรือว่าอยากจะแสดงความคิดเห็นในชีวิตของตัวของคุณเองภายในครึ่งเดือนนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์กันลงมาได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีตรงไหนที่อยากจะให้ปรับปรุงก็ลองคอมเมนต์ลงมาดูนะครับจากวันนี้ก็ สวัสดีครับ